คุณยายมีความมุมานะอุตสาหะ เลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้หญิงคนนี้ไม่แต่งงานเลย เมื่อเลิกกับสามีเมื่อลูกอายุเท่าไหร่นะคะ
คนเล็ก 9 เดือน
โอ้
ตอนนี้ 24
คนเล็ก 9 เดือน ตอนนี้ 24 ปี แปลว่าเลิกกับสามีมา 23 ปีแล้ว เออ ไม่แต่งงานใหม่เลย
เนาะ พยาบาลเนาะ
ไม่แต่งงานใหม่เลย ไม่แต่งงานใหม่ สู้ สู้จนมีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง
ส่งลูกเรียนจนจบ ปวส.
โอ้ เก่งจังเลย
เออ ลูกก็ตอบ ลูกก็
อ๋อ เนี่ย ความกตัญญูรู้คุณของลูกก็ทำให้เรา ถ้าทำให้เราดีขึ้น ถ้าเราไม่เป็นมะเร็งนี่นะ
ถ้าหนูไม่ป่วยก่อน ลูกก็จะจบปริญญาตรีนั่นแหละพอดีปีสุดท้ายหนูป่วยก่อน
โอ้ เออ
ลูกก็เลยหยุดเรียน
เออ ลูกก็เลยได้หยุดเรียน ก็ได้ ปวส. อยู่ ยินดีด้วยนะคะ คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งนี่แฟนเพจทั้งโลกของแม่ ผอ. เมื่อมีความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายาม แม้จะเป็นคนป่วยในขณะนี้มะเร็งนะคะ และกล่องเสียงนี่ก็หายไปแล้ว ก็ใช้เสียงนี้ ถ้าใครอยากบริจาคเชิญเลยนะคะ ช่วยเหลือคุณยายราตรี คุณยายของน้องเฟิร์ส จะได้มีกำลังใจ สังคมดี สังคมน่าอยู่ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณ
อยากให้ส่งหลานให้สุด
โอ้
ยายไม่มีไม่เป็นไร
เออ นะคะ นะคะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ ขอบคุณมาก ดูนะนี่ ให้แม่เกาะแขนด้วย ทั้งที่ตัวเองมะเร็งยังไม่หายดี <laughs> ขอบคุณมากๆ เลย นี่คือสัมพันธไมตรีที่ดี มิตรไมตรีที่สง่างามนะคะ ก็เงินบริจาคของคุณลีย่าดีนะคะ เงินบริจาคของอาเจ็กบุญทัน ก็ทำให้เรารู้จักกัน นี่ก็คือพลังบุญนะคะ พลังบุญทำให้เรามีสิ่งนี้ แล้วก็ความหวังสูงสุดของชีวิตของคนป่วยโรคมะเร็งก็คือ อยากให้หลานเรียนให้ได้สูงที่สุด
ก่อนตัวเองจะตาย เพราะว่ามันตายอยู่แล้วแน่ๆ แต่ไม่รู้วันไหน
เออ ก่อนที่ตัวเองจะตายก็อยากจะเห็นความสำเร็จของลูกหลานนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาใจช่วย เอาใจช่วย ดูแลกันไปค่ะ พ่อผู้ใหญ่ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
บางเรื่องก็เขามาประเมินบางเรื่องกัน
ครับ